ก็ก็ไม่ที่ดีใจบอก ถูกไว้กินนะ
ไปฉีดยานา สวัสดีครับผมทุกคนทุกท่านครับวันนี้วันนี้ ทีมงานมาฉีดสารป้องกันกำจัด ทั้งเชื้อราทั้งหนอนนะครับผมกับข้าวไก่นะครับผมฝั่งซ้ายเนาะ ส่วนขวามือนี่เป็นหกหนึ่งนะฮะ ก็ใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้วนะครับผมคนละเจ้าครับแต่ว่าก็พี่น้องกันนะฮะ ดูข้าวไก่ครับ สภาพ เป็นพุ่มเป็นพวงดีจัง นะฮะดู มันเป็นเม็ดมันอ้วนนะครับ ดูครับ อันนี้คือข้าวไก่นะฮะ เม็ดเขาจะอ้วนอ้วนป้อมนะครับ นี่ครับ เป็นพุ่มเลยครับผมรวงหนึ่ง หลายร้อยครับ ก็ฉีดตบท้าย นะฮะก่อนที่จะปล่อยไว้เก็บเกี่ยวนะครับนี่ มันดูแลง่ายพอสมควรนะครับ นี่หกหนึ่งครับสี หกหนึ่งฝั่งนี้สวยครับ นี่ เอา โอ้นี่ไม่ขึ้นแปลงนาเลยไงครับเนี่ย เก็บกี่รอบแล้วครับเนี่ย
ข้าวหาง
เก็บไปกี่รอบละ
ข้าวหางแบบนั้นแหละนั่นแหละเกี่ยวดวงของข้าว
อ๋อ
มีแต่ข้าวหางเนี่ยข้าวหางนี่
มันมายังไงมากับมากับพันธุ์ข้าวเนี่ย
ไม่ไม่ใช่ วันก่อว่า
เออ
เนี่ยข้าวหางแบบเนี้ยเนี่ย
ครับ
ห่างเสมอนะห่างอยู่
หางเสมออีก ดูยากนะเนี่ย
หอยจ้อยหอยจ้อยมันสูง
ใช่ครับ อันนี้อันนี้มันมัน
เนี่ย
มันทั้งห้าเจ็ดเดิมก็มี โอ้เสมอริบเลย นี่ถ้าไม่นี่ถ้าไม่ดูก็ดูไม่ออกเหมือนกันนะ
ไม่ออกเลย
แต่ว่ามันดีอย่างหนึ่งว่ามันมันหนักเนาะมันออกช้า
ถ้าทำเขาดีดีก็ทำเขาเบา
เออ
ถ้าทำเขาหนักออกร่วงหมด
ครับ โอ้เยอะเลยเนี่ยเขียวเป็น
ไอ้ไอ้ไอ้ที่เกี่ยวนี่เป็นข้าวไอ้นี่ ข้าวแปดห้าเก่า
อ๋อ
เนี่ยเนี่ย
แปดห้าเดิม
เก่าเนี่ย
ครับ แต่พวกนี้มันไม่ทันอยู่แล้วเนาะแปดห้ามันหนัก
เออไม่ทัน
สวยเลย ใกล้จะได้ตังค์แล้ว อีกกี่วันแล้วครับเนี่ย
แปด
ห้าวันเอาอยู่ไหม
แปดสิบเก้าสิบวันเกี่ยวได้เนี่ย สิบกว่าวันไม่ใช่สิบวันเกี่ยวเก้าสิบวันเองวางเกี่ยวเก้าสิบวัน หกหนึ่ง
ที่จริงหน้านี้ไม่น่าถึงนะครับ ถ้ามันแดด
วันตรงเนี้ย ตรงวันตรงเนี้ย
ครับ
เก้าเก้าสิบวันพอดี
อ๋อ ตามอายุเลยนะตามอายุสายพันธุ์เลย
เจ็ดพันห้าด้วยนะ
เจ็ดพันห้าด้วยแหมก็เจ๋วไป
ข้าวไอ้นั่นมันได้เจ็ดพันแปดมั้ง
อืม
ห้าเจ็ดอ่ะ
ถ้าเพราะข้าวหนักได้เขาเขาได้ราคาดี เจ็ดพันแปดเจ็ดพันเก้าก็ได้กัน ถ้าไม่โดนฝนนะ โอ้อย่างนี้ก็ฟันเงินอีกแล้วนี่ ไม่หลุดไม่หลุดแน่ๆอย่างเงี้ย เม็ดดีซะด้วยนะ
ไก่อ้วนตึ๊บเลย
อืมอ้วนตึ๊บเลย
ไม่ไก่เจ๊เลย
<laughs>
เที่ยวเที่ยวนะเที่ยวที่บอกว่าฉีดไอ้ลวงลวงไอ้นั่นน่ะ
ใช้ได้เลย ครับ
ฉีดไปเที่ยว
อืม ที่จริงถ้าก่อนนั้นได้สักหน่อยหนึ่งนี้ยิ่งดีเลย
ฉีดสองเที่ยว
ครับ
ฉีดตอนท้องเที่ยวแล้วก็
ถ้า นั่นแหละ
แล้วก็
นั่นแหละครับ
ตอนนั้นเที่ยว
ถ้าฉีดก่อนถ้าฉีดก่อนได้มันก็ดีไงมันกันได้ไง โอ้นี่ได้ได้เงินชัวร์ <laughs> ไม่มีเพี้ยเนาะ
นี่นี่
เจออยู่ตรงนู้นโอ้โหเพี้ยกินดูไม่ได้เลย
ยอดไปเที่ยวนึงยอดไปสองขวดเนี่ย
ครับ
ยอดช่วงว่ามันเริ่มระบาดเนี่ยแล้วยอดขวดนึงอะ
อืม
ทันไว้ก่อน
ใช่ อย่างว่าถ้าเราเอาทันเนาะ
เออไม่ไม่มีเลยแหวกไปต้นไก่เจ้า
ครับ แหม่ไอ้นี่มันก็เป็นพุ่มดีจังนะ
เออเม็ดเบ้อเร่อเลยนะ
<laughs> สวยนะ
ร่วงเลยเพราะ
มันดกครับอืม
ถ้ามันไม่ได้อะไรมันก็ได้เยอะเนี่ย
ใช่ใช่ครับ เสียอย่างไอ้ข้าวดีดมันเยอะหน่อยข้าวหางมันเยอะหน่อย โอ้ ขึ้นมาเลยไอ้ดำ ลงไปทำไมเนี่ย ทำนาไม่เป็นยังมากวนเขาอีก
ลุยไปนี่ไปแล้ว ลุยเป็นร่องหมด
<laughs> ดูดิ
ไล่ไล่ยิ่งไล่มันยิ่งวิ่ง
มัน มันอยากเดินไปไหนมันก็เดิน
ว่า
<laughs> ชอบเล่นน้ำด้วยหมาพันนี้ เจอตัวนั้นบ้างไหมครับเนี่ย
ตัวอะไร
เจอไอ้หางยาวบ้างไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีเนาะ เสียวๆเหมือนกันนะ <laughs> ข้าวมันหนาอย่างเงี้ย
ไม่ได้มีที่นี่
เออ อย่างว่าที่ไหนไม่เคยมีก็พอมี ไป พามาชมครับผมนี่ ทักทายกันไปทางนี้ก็จะฉีดยานะครับ เดี๋ยวไปดูกันเรื่อยๆครับ บรรยากาศช่วงเย็นนะครับผมก็กลางวันทำอะไรไม่ได้เลยร้อนจัด ดูตอนเย็นนะครับ ข้าวสวยๆครับนี่ ทำใกล้กันได้
เก็บไม่เก็บหรือเก็บไปมั่งเลยเนี่ย ถ้ามีก็จะต้องทำมา เอานี่แดงไอ้
หนอนกอกินขาวชั่วเลย
ฮะ
หนอนกอ ยังอยู่นะเนี่ย
ไม่ตาย
จะตายได้ยังไงยังไม่ได้โดนอะไรเลย เดินสบายใจเลย พุ่มมันสวยดีนะ <laughs> อะไรอันนี้แก่หมดแล้ว
ฮะอันนี้เอาข้าวเอาข้าวแก่นู่นมาดำไง
อ๋อ
เกี่ยวต้นแก่มาดำ
ถึงว่าแก่ก่อนเพื่อนเลย
เออ
<laughs> ดกจังเลยเนี่ย โอ้ มะม่วงครับดกเพียบเลย ตอนมีเยอะไม่มีใครกิน นู่นเลย โอ้โห บาน เต็มต้น บรรยากาศทุ่งนาข้าวสวยๆครับผมนำมาฝากทุกคนทุกท่านได้รับชมนะครับผมก็ ใครมีเรื่องราวดีๆยังไงนะครับผมก็นำมาแชร์กันนะครับผมหรือใครมีปัญหาเกี่ยวกับนาข้าวเนาะ ก็นำมาพูดมาคุยกันได้แลกเปลี่ยนกันได้นะครับผม นี่วันนี้ก็ พาชมบรรยากาศครับนี่ก็ฉีด เป็นเชื้อราด้วยนะครับผมแล้วก็หนอนด้วยนะฮะ ใส่ไป โอเคครับผมฝากทุกคนทุกท่านไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมครั้งหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ